เอาแล้วไงเอาแล้วไงศึกแห่งการต่อสู้ที่โคตรบ้าระห่ำล็อกลีปะทะกับเดกุใครกันแน่จะเป็นผู้ชนะ เอาละครับก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Battle กันทุกคนด้วยนะวันนี้ทางเรา Anime Battle เนี่ยนะครับก็พาทุกคนมาอยู่ในรายการ VS The Series นั่นเองนะครับและก็แน่นอนนะตัวละครที่ได้ถูกนำมา VS ในวันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นตัวละครที่น้องๆเนี่ยนะครับได้ขอมาในใต้คอมเมนต์นะโดยคำขอนี้นะครับน้องเขาเนี่ยก็ได้ขอมาว่าพี่ครับผมขอล็อกลีเนี่ยปะทะกับเดกุทีซึ่งจริงๆนะครับต้นเม้นต์เนี่ยน้องเขาบอกว่าขอมาแล้ว1ปีพี่ยังไม่จัดให้เลยโอเคพี่ก็เลยต้องจัดให้แล้วล่ะครับแต่ก่อนอื่นใดเนี่ยเราคงต้องมาวางสเกลกันก่อนว่า2ตัวละครนี้เนี่ยจะวัดด้านใดบ้างนะครับอย่างแรกคงจะเป็นด้าน Destructive Power นะอย่างที่2คงจะเป็นด้าน Strength นะครับอย่างที่3เนี่ย Speed อย่างที่4เนี่ยก็จะเป็น Durability และอย่างที่5เนี่ยนะครับก็จะเป็น Ability ในส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นทางด้าน Hack นั่นเองนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับเอาล่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันเลยดีกว่านะครับพูดถึงสเกลพลังของลีกันก่อนเลยนะครับว่าลีเนี่ยเขาจะได้รับสเกลด้านใดไปบ้างอย่างแรกเนี่ยที่ลีต้องได้เลยนะครับคือทางด้าน Strength ความแข็งแกร่งทางกายภาพนะครับส่วนอย่างที่2เนี่ยก็จะเป็นทางด้าน Durability อย่างสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นทางด้าน Hack นั่นเองนะครับสาเหตุหรือว่าเหตุผลเนี่ยเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยดีกว่าเริ่มแรกนะครับทางด้าน Strength เนี่ยทำไมลีเนี่ยถึงได้ไปทำไมไม่ใช่เดกุใช่ไหมล่ะครับอย่างแรกเลยการเปิดประตูแต่ละด่านของลีเนี่ยนะครับจะเพิ่มศักยภาพทางด้านร่างกายเนี่ยขึ้นในแต่ละระดับนะฮะโดยจะนับตั้งแต่ประตูที่1เนี่ยนะครับถึงประตูที่7เลยนะครับทำไมถึงประตูที่7ล่ะครับประตูที่8เนี่ยลีใช้ไม่ได้แล้วครับจริงๆเนี่ยหลังจากจบภาคของนารูโตะแล้วเข้าสู่ภาคของผู้ใหญ่เนี่ยนะครับข้อมูลของ Official เนี่ยได้ระบุมาว่าลีเนี่ยได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญของวิชาประตูด่านทั้ง8ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เราเนี่ยก็จะไม่ได้เห็นว่าเขาใช้ประตูด่านที่8ยังไงนั่นเองนะครับซึ่งจะสุดอยู่ที่ด่านที่7นั่นเองนะครับที่เป็น feat นับปัจจุบันของลีเลยนะและถึงแม้จะมี feat แค่นั้นนะครับเราก็ยังสามารถใช้ประตูด่านที่7ของไกและลีเนี่ยนะครับสเกลถึงกันได้นะซึ่งถ้าพูดถึงประตูด่านที่7ของลีเนี่ยนะครับเมื่อสเกลกันกับไกแล้วใช่ไหมพละกำลังเนี่ยหรือความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพเนี่ยนะครับจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลมากๆโดยที่เรียกได้ว่าตามที่เราเห็นนะครับ feat ที่ไกเนี่ยเปิดประตูด่านที่7ซัดหน้าคิซาเมะนะครับเรียกได้ว่าคิซาเมะเนี่ยแทบจะสู้ไกไม่ได้เลยละฮะศักยภาพโดดๆเนี่ยคือทิ้งห่างกันไปเลยนะครับไหนจะความทนทานอีกนะครับที่มีความอึดมหาศาลเนี่ยเพิ่มขึ้นมากๆเลยโดนการโจมตีไปเนี่ยก็ยังคงทนอยู่ดังนั้นนะครับเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับของเดกุเนี่ยมันจึงทิ้งห่างกันอยู่ในระดับหนึ่งนะครับเนื่องจากลีเนี่ยมันแข็งแกร่งขึ้นในแต่ละขั้นแต่ละขั้นนะครับถัดมาในส่วนทางด้าน hack เนี่ยนะครับทำไม จึงเป็นลีที่ได้ไปใช่ไหมล่ะครับ ตรงนี้ผมขออธิบายก่อนเลยนะครับว่าการเปิดประตูด่านสุดท้ายของลีคือด่านที่ 7 ใช่ไหมล่ะครับ และมันจะปลดล็อก limiter การใช้ท่วงท่าหรือทุกกระบวนท่าเนี่ยเกือบทุกอย่างเลยนะครับให้ลีเนี่ยเข้าถึงและเพิ่มความรุนแรงอย่างมหาศาลด้วยนะครับ ดังนั้นเมื่อนำมาเทียบกับอัตลักษณ์ของเดกุเนี่ยว่าพอจะมี hack หรือไม่สรุปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านสัมผัส ด้านแส้ด้านการลอยตัวหรือด้านการใช้หมอกเนี่ยมันก็ไม่ใช่ hack ที่จะพอไว้ต่อกรกับคนอื่นๆได้ เพราะงั้นนะครับทางด้าน hack แบบโดดๆเลยเนี่ยจึงเป็นของลีนะครับถัดมาทางด้านเดกุกันเลยดีกว่านะครับว่าเดกุเนี่ยจะได้รับทางด้านใดไปบ้างนะครับอย่างแรกเนี่ยคงจะเป็นทางด้าน Destructive Power นะครับพลังทำลายอย่างที่2เนี่ยคงจะเป็นทางด้าน speed และอย่างที่3เนี่ยก็จะเป็นทางด้าน ability นั่นเองนะครับมาดูสาเหตุกันเลยดีกว่านะครับที่ทางด้านเดกุเนี่ยได้รับ3 skill นี้ไปนะครับอย่างแรกเนี่ย Destructive Power ทำไมเดกุถึงได้ไปนะครับพลังโจมตีพลังทำลาย feat แรกเนี่ยที่ผมจะพูดถึงก็จะเป็น feat ใน Movie นะครับซึ่งจะเป็นตอนที่เดกุเนี่ยนะครับร่วมมือกับบาคุโกเพื่อต่อสู้กับนายนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับใน feat The Movie นี้เนี่ยเราจะเห็นถึงพลังทำลายล้างในการโจมตีนั้นๆของเดกุแล้วก็เพื่อนของเขานะครับที่ร่วมมือกัน ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่อลังการมากๆเลย ส่วนอีก feat หนึ่งนะครับก็จะเป็นตอนที่เดกุเนี่ยโซโล่กับเฟกเทอร์นั่นเองนะครับซึ่งในแต่ละฉากเนี่ยเราจะได้เห็นการปะทะกันที่เต็มไปด้วยพลังทำลายล้างเนี่ยที่เรียกได้ว่าค่อนข้างสูงอยู่เช่นกันนะครับดังนั้น2 feat นี้เนี่ยจึงเป็น feat ยืนยันว่าตัวของเดกุนั้นนะครับมี Destructive Power เนี่ยที่สูงมากกว่าตัวของล็อกลีนั่นเอง น้องๆเนี่ยก็จะพูดขึ้นว่าเฮ้ยพี่ใน The Movie The Last เนี่ยลีเองเนี่ยนะครับก็ใช้กำปั้นของเขาเนี่ยร่วมกับเพื่อนๆเนี่ยกระแทกตัวอุกกาบาตเนี่ยสหายไปครึ่งซีกเลยนะ ซึ่งถ้าหากจะพูดแบบนั้นนะครับถ้านำมาเปรียบเทียบกับตอนที่เดกูเนี่ยร่วมมือกับบาคุโกเพื่อกำจัดนายเนี่ยนะครับแน่นอนมันยังเทียบ feat นี้ของเดกุไม่ได้นะฮะซึ่งก็เรียกได้ว่าถูกปัดตกไปเลยนะครับมาต่อกันที่ speed เลยดีกว่านะครับทางด้านความเร็วทำไมเดกุเนี่ยจึงเร็วกว่าตัวของลีใช่ไหมล่ะครับยกตัวอย่างมาสักตอนละกันนะครับในตอนที่เดกุเนี่ยปะทะกับเฟรกเทิร์นนะครับจะมีอยู่ฉากฉากหนึ่งนะครับที่เป็นฉากของเดกุเนี่ยพุ่งไปหาตัวเฟรกเทิร์นแล้วมันเนี่ยไม่สามารถตั้งรับความเร็วของเดกุได้จนงงว่าอยู่ดีๆเนี่ยร่างกายตัวเองเนี่ยเกิดแผลได้อย่างไรนะครับซึ่งเดกุในฉากนั้นเนี่ยเคลื่อนไหวได้เร็วมากๆเลยนะครับจนตาคนเนี่ยไม่สามารถจับได้เลยว่าเขาเนี่ยไปอยู่ส่วนไหนแล้ว ดังนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยจึงเป็น feat ยืนยันที่เดกุเนี่ยจะได้ไปนะครับทางด้าน speed นะ ต่อมานะครับทางด้าน ability ความสามารถนะตรงนี้เนี่ยทำไมเดกุจึงได้ไปอีกทำไมถึงไม่ใช่ลีต้องบอกก่อนเลยนะครับอย่างแรกลีเนี่ยเปิดประตูได้ถึงด่านที่ 7 ก็จริงนะครับแต่มันจะผนวกไปด้วยการใช้กระบวนท่าแต่ละท่าของลีนะครับไม่ว่าจะเป็นโคโนฮาซาลาตันโบบานภายนอกโบบานภายในอะไรก็ว่ากันไปนะครับรวมถึงหมัดเมาที่เขามีเนี่ยนะครับก็ เรียกได้ว่าเป็น ability ทั้งหมดที่ลีเนี่ยสามารถใช้ได้แล้วนะครับซึ่งถ้าหากเทียบกับเดกุเนี่ยมันยังน้อยมากกว่าตัวของเดกุเยอะเลยฮะอัตลักษณ์ของเดกุมีตั้งแต่1ถึง8เลยนะครับตั้งแต่ One for All เนี่ยยันจนถึง All Might เลยนะครับคนล่าสุดเนี่ยและแต่ละคนเนี่ยมีอัตลักษณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นสัมผัสแส้เอยลอยตัวเอยควันเอยอะไรนะฮะต่างๆนานาทั้งยังมีเสริมกำลังเฉพาะส่วนได้ด้วยและเสริมกำลังไปจนถึงเต็มส่วนได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งในแต่ละ ability นี้เนี่ยมันจะสามารถแบ่งย่อยเป็น ability ย่อยๆได้อีกหลายแบบนะครับโดยเฉพาะการเสริมแรงเฉพาะส่วนเนี่ยนะครับจะแบ่งได้หลายส่วนมากไม่ว่าจะเป็นส่วนเท้าส่วนหมัดนะฮะก็สามารถเสริมให้รุนแรงขึ้นได้ดังนั้นนะครับซึ่งถ้านำมาเปรียบเทียบหรือว่านับแข่งใส่กันเลยเนี่ยก็คงเยอะไม่สู้ตัวของเดกุหรอกนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นสเกลที่ทั้ง2ตัวละครได้รับไปแล้วนะครับเอาล่ะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาตัดสินผู้แพ้ชนะกันเลยดีกว่านะครับและก็แน่นอนนะคนที่ชนะในการ vs หรือว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยก็คือเดกุนั่นเองนะครับน้องๆเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวพี่จะอธิบายเหตุผลว่าทำไมเดกุถึงชนะนะครับอย่างแรกในการต่อสู้เนี่ยถ้าหากลีเนี่ยใส่สุดเลยกับเดกุใส่สุดเลยทุกคนคิดว่าใครจะหมดก่อนกันหมดที่ว่าก็คือเหนื่อยก่อนกันนะครับคำตอบก็คือตัวของลีอย่างแน่นอนนะฮะลีเนี่ยการเปิดประตูถึงด่านที่7ของเขาเนี่ยกินพลังงานมากๆเลยและทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยมีผลเสียมากๆนะฮะซึ่งจะต่างจากตัวของเดกุนะครับที่ปรับสภาพกับพลังและทำให้สมดุลเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วคราวนี้เนี่ย speed ของเดกุเนี่ยมันนำด้วยซ้ำไปถึงแม้ว่าลีเนี่ยจะเปิดถึงประตูด่านที่7 stat ทางกายภาพเขาจะนำเดกุอยู่ในช่วงขณะหนึ่งแต่ถ้าหมดแล้วนะครับก็โดนเดกุเนี่ยสวนตุยได้เลยนะฮะและถึงแม้ว่าตัวของลีเนี่ยจะมีทางด้าน durability ที่สูงกว่าเดกุก็ตามนะครับแต่เดกุเนี่ยก็มีพลังพอนะครับที่จะสามารถเจาะหรือว่าทำลายความทนทานของลีได้นะฮะดังนั้นนะครับผลแพ้ชนะเนี่ยมันจึงออกมาเป็นแบบนี้จึงเป็นตัวของเดกุเนี่ยที่ชนะไปทุกคนคิดเห็นว่าอย่างไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะและก็ไม่จำเป็นต้องซีเรียสด้วยนั่นเองนะสุดท้ายนี้นะครับก่อนจะจากกันไปเนี่ยถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย